สวัสดีค่ะ มาเฮามาตัดขาเห็ดกัน ที่ไปเก็บมาว่าหันล่ะ พี่บ่ได้ตัดขาเนาะ เพราะว่ามันบ่มีคนถือกล้องให้ พี่ก็เลยสิมาตัดอยู่บ้าน ก็สิ ตัดให้เบิ่ง บางคนก็มักเบิ่งอันตัดขาเห็ดเนาะจ้ะ อันนี้มันเบิ่งดอกที่พี่เจอ ดอกใหญ่ๆนั่น ตัดออกหลายแน่เนาะ ดอกมันกะอันนั้นแล้ว เดี๋ยวพี่สิเอาฟองน้ำออกดอก เอาฟองน้ำออกดีกว่าเนาะจ้ะ ขามันยังแน่นแน่อยู่ ขามันแน่นอยู่ แต่เราสิเอาฟองน้ำออก โอ้ย มันคือจังเฒ่าแท้ โอ้ย บ่เอาดอก มันเฒ่าโพดเนาะจ้ะ บ่เอา สิเว้าเรื่องอัน มาใหม่ๆ มาใหม่ๆ พี่ไปอยู่อันประเทศฮังการี ไปอยู่ฮังการี อันขึ้นเครื่องบินมา พอตอนลงเครื่อง พ่อปู่มารับแหม บ่เคยเห็นพ่อปู่เด้ บ่เคยเห็นพ่อปู่โตจริงๆ บ่เคยเห็นเลยเนาะจ้ะ บ่เคยเห็น บัดนี้พ่อปู่มารับลูกชายเพิ่นมารับสถานีรถไฟ อันเห็นพ่อปู่นี่ก็นึกในใจว่า โอ๊ยบ่แม่นสามีนี่ แต่งมาขายให้พ่อใหญ่เฒ่าๆนี่บ่ ก็คิดในใจอยู่เด้ คิดว่าเขาสิเอามาขายให้พ่อใหญ่เฒ่าๆนี่เนาะ บัดนี้เขาก็ว่าพ่อเขานั่นล่ะ แต่เขาก็คิดนะ แบบว่าก็ยังมีแอบคิดอยู่ นี่ล่ะความรู้จักกันทางโลกออนไลน์นี่ เพราะว่าเราบ่เคยเห็นบ้านเขา อันบางคนบัดสิว่า เอ้า มาดาม อันเอาผัวคือจั่งบ่ฮู้ว่าพ่อแม่เขามันเป็นจั่งใด อิหยังจั่งใดเนาะ คือเราคุยกันในโลกออนไลน์แหมจ้ะ เราคุยกันในโลกออนไลน์ แล้วบัดนี้เราก็บ่เคยมาบ้านเขาเนาะ บ่เคยมาบ้านเขา เพราะว่าพี่บอกว่าถ้าเธอบ่แต่งฉัน ฉันบ่ไป เธอต้องแต่งฉันก่อน ฉันจั่งสิไปบ้านเธอ บัดนี้พอแต่เขาแต่งมา พอแต่มาถึงก็ไปอยู่ฮังการีก่อน บัดนี้พอเขามารับ ก็เลยคิดแบบว่ามีความรู้สึกย้านๆนะ ย้านว่าแม่นเขาสิเอาเราไปขายต่อบ่ เพราะว่าอัน เห็นเขาว่าแต่ก่อนฝรั่งหลอกคนไทยมาขายนะ เราก็คิดย้านเนาะ บัดสิมีคนว่าเอ้าย้านคือมานำเขา เอ้า เฮาก็ได้คุยกันอยู่ เฮาก็ได้คุยกันอยู่ แต่เฮาก็คิดว่า เออ มันอาจสิบ่เลวร้าย แต่ความรู้สึกของเฮา เฮาก็คิดว่า มันก็มีได้เป็นเทิงสองอย่างเนาะจ้ะ ถ้าเฮาโชคบ่ดีเขาก็เอามาขาย ถ้าเฮาโชคดีเขาก็บ่ขายเฮา เฮาก็คิดในทางที่ดีคือกัน คิดในทางที่ดีคือกัน บัดนี้ก็ลุ้นเด้ ลุ้นฮอดว่าฝรั่งมันสิรวยบ่น้อ คิดว่าฝรั่งต้องรวยทุกคนเด้ เพราะว่าคนบ้านเฮาเนาะก็คิดว่าฝรั่งรวยนั่นล่ะ พี่ก็คนหนึ่งเด้ พี่ก็คนหนึ่ง พี่ก็คิดว่าฝรั่งรวยคือกัน คิดว่าฝรั่งต้องรวยจั่งซี้จั่งซั้น เขาก็ไปแต่งเฮาหลายบาท เฮาก็คิดว่า อุ๊ย เขาก็ต้องรวยเด้อ เขาไปแต่งเฮาตั้งหลายบาทแม่นบ่ เขาต้องมีเงิน คิดว่าเขาสิพาเขานั่งรถมาจั่งซี้เนาะ ตอนนั้นมันเป็นหิมะนะ หน้าหิมะ หน้าหิมะ ปี 2500 พี่แต่งงาน 2553 53 แล้วพี่ก็มาต้นปี 2554 นะ ช่วงนั้นกำลังหิมะเนาะ มกรากุมภากำลังหิมะแหม นั่งรถมาเทิงลุ้นเทิงย้าน เอ้า แต่ก็ลุ้นว่าเขาสิพาเข้าบ้านหลังใดน้อ บ้านหลังใหญ่บ่น้อ ลุ้นฮอดปานนั้น เอ้า บ่เคยเห็นฮอดบ้านแฟนเด้ บ่เคยเห็นฮอดบ้านแฟน เห็นแต่ในรูป ฝรั่งเขาสิบ่โชว์เด้ ฝรั่งเขาสิบ่โชว์บ้าน โชว์อันนี้เขา เขาก็ ถ้าโชว์เขาก็โชว์แค่ภายใน เขาสิบ่ได้โชว์รอบๆ บ้านจั่งซี้นะ เพราะว่าฝรั่งเขาสิบ่มักโชว์สิ่งของว่าเขามีอิหยังนะ ส่วนมากนะ ส่วนมากเขาสิเป็นแบบโลกส่วนตัวสูงมาก เขาสิบ่โชว์ของเขาดอกว่าเขามีอิหยังแหน่ จั่งซี้นะ เขาก็สิโชว์แต่ภายในบ้านนิดหน่อย ว่า เออ แล้วเขาก็มีลูกมีเต้าอิหยังซี้ เขาก็สิโชว์ประมาณนี้เนาะ แต่บัดนี้เฮาก็แอบลุ้น เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นเมืองนอกนะ แอบลุ้นว่า อุ้ย บ้านฝรั่งคือสิหลังใหญ่เนาะ จั่งซั้นจั่งซี้ บ้านหลังใดหลังใหญ่ๆ ที่เขาขับรถผ่านก็ลุ้นว่าปานใดเขาสิพาเฮาเลี้ยวเข้าเนาะ ปานใดเขาสิพาเฮาเลี้ยวเข้าบ้านหลังใหญ่ คิดว่าสิได้มาเป็นมาดามพู้นแหล้วเนาะ คิดว่าสิได้มาอยู่แบบสบายเป็นมาดาม <laughs> บัดทีนี้เขาก็ขับรถแต่งแหล่ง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  ออกนอกเมือง เอา คือออกนอกเมืองไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอา หิมะก็หลายๆ เนาะ ขาวจูนพูนหิมะ ขาวจูนพูนยามมื้อคืนเนาะ มันมาฮอดยามมื้อคืนแหม 2 ทุ่มละ หน้าหนาวนะ มกรานะ หน้ามกรามันยังหิมะหลาย หน้าหนาว มาฮอด 2 ทุ่ม 2 ทุ่มประเทศฮังการีเด้อ บัดนี้เขาก็ขับรถแต่งแหล่งแต่งแหล่ง เอ้า ออกจากเมืองเข้าป่าเข้าโคกไปแล้ว บาดนี้ เอ้า คือเข้าเมืองเข้าป่าเข้าโคกไปวะ คิดนะ บาดนี้ไปจอดบ้านหลังหนึ่ง <laughs> โอ๊ย พจมานความฝันดับวูบ ไปจอดบ้านหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นแต่แสงไฟแวบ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  เห็นแสงไฟแวบแวบอยู่กลางหิมะ อันขาวๆ บัดนี้ก็เป็น เนินเขา เป็นเนินเขา บ้านหลังน้อยๆเห็นแต่แสงไฟแวบๆอยู่เนาะเขาไปจอด ตรงนั้นล่ะ ก็คิดในใจ อย่าบอกเด้อว่าหลังนี้คิดในใจอยู่นะอย่าบอกเด้อว่าหลังนี้อันที่เฮาคิดไว้ว่าหลังใหญ่ๆนี่มันบ่แม่นติมันหลังนี้บ่อิหยังซี้นะ บัดทีนี้ เขาก็บอกว่า นี่ล่ะฮอดแล้วบ้านฉันพะนะ <laughs> หัวใจตกตุ่มหัวใจตกหายไปอยู่ตะตุ่มตายหลังนี้บ่พะนะ เอาเว้าก็เว้าบ้านพี่อยู่เมืองไทยยังหลังใหญ่กว่าเนาะ บ้านที่นี่ ก็ใจหายใจหายเลยนะมันบ่แม่นคือเฮาคิดไว้บ่แม่นคือเฮาหวังไว้เนาะว่าต้องบ้านหลังใหญ่รถหรูนะจั่งซั้นนะชีวิตมาดามต้องจั่งซั้นนะจั่งซี้นะ เพราะว่าเห็นเขาแต่งแบบโอ๊ยเขาให้ตั้งหลายบาทเนาะถ้าเป็นเงินบ้านเฮาเขาก็ให้หลายบาทนะ บ้านที่นี่พ่อตา อันเข้าไปข้างในเด้ เข้าไปข้างในก็ไปเห็นแม่เลาเนาะแม่ย่าล่ะแม่ย่า เฒ่าๆ เลาก็นั่งอยู่เลาก็ต้อนรับที่แรกๆก็เทิงคิดเดะว่า แม่นบ้านเขาเอามาขายบ่แม่นซ่องบ่เว้าง่ายๆคือว่าแม่นซ่องบ่จั่งซี้นะหรือว่าแม่ใหญ่คนนี้น่ะแม่ย่าน่ะ แม่ใหญ่คนนี้เลาเป็นอันนั้นบ่เลาเป็นพวกรับใช้พวกผู้หญิงหากินบ่จั่งซี้นะคิดไปนะ ความคิดของพี่ยอมรับว่าคิดจั่งซี้อีหลีคิดจั่งซี้อีหลีเลยล่ะ เพราะว่าอั่นยอมรับว่ารู้จักสามีทางอินเทอร์เน็ตนะคุยกันบ่นานเนาะคุยกันแค่3 เดือนเนาะ บัดนี้เขาก็แต่งมาเลยแหมมันก็เลยมีความคิดแบบจั่งซี้ล่ะแต่ก็กล้าเสี่ยงมาอยู่กล้าเสี่ยงมาอยู่เทิงย้านเทิงกล้าเสี่ยงมา บัดทีนี้ อั่น ก็แนมหาเดะว่ามันมีผู้หญิงคนอื่นบ่ถ้ามีผู้หญิงคนอื่นอยู่นำนี่แสดงว่า ต้องเป็นซ่องแท้ๆเด้อคิดในใจนะ ได้แนมหาไผก็บ่มีเนาะมีแต่แม่ย่ากับพ่อปู่ที่รับมานั่นล่ะ เออเราก็ดีใจ ภาษาก็บ่ค่อยได้เดะภาษาก็บ่ค่อยได้เดะภาษาอังกฤษ ก็บ่ค่อยได้ บัดนี้เพิ่นก็ต้อนรับเราด้วยการหาข้าวหาน้ำให้กิน ก็หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวแรงเขาก็เอาอันนี้มันก็เป็นประเพณีบ้านเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะเราบ่รู้จักประเพณีฝรั่งแหม เพิ่นก็เอาอันซุปมาให้กินก่อนเนาะเขาสิกินซุปเนาะหน้าหนาวต้มซุป เขาก็เอาซุปมาให้กิน กินซุป ก็แนมหาแต่ข้าวแนมหาปานใดสิได้กินข้าวเขากินซุปกับขนมปังก็แนมเบิ่งเขาก่อนเดะเขากินจั่งใด เขากินแบบใดแนมเขากินก็กินนำเขาแต่มันก็บ่อยู่ท้องเนาะแนมเบิ่งเขา บาดที่นี่ กินข้าวแล้ว โอ้กินซุปแล้ว กินนั่นกินนี่แล้วก็แล้ว บาดนี้ผลสุดท้ายเขาก็ยกอันนั้นมาให้เนาะยกไอศครีมมาให้กินคือว่า สุดท้ายแล้วนะ บัดนี้ก็แนมว่าเอ้า ปานใดสิได้กินข้าวจักเที่ยพุ่นนะหมดไอศครีมแล้วก็ยังแนมหาข้าวอยู่ก็บ่ทันได้กินข้าวจักเที่ยเนาะ บ่มีข้าวแหมเขาบ่กินข้าวแหมจ้ะเขาบ่กินข้าวเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าฝรั่งมันบ่กินข้าวก็คิดว่าฝรั่งกินข้าวคือเฮาแหม พอแต่กินไอศครีมหมดแล้วก็ แล้วเลยบ่ได้กินข้าวบ่มีข้าวกินจนว่าได้กลับบัดนี้พอตาอิ่มแล้วแล้วสามีก็ว่าเดี๋ยวฉันสิพาไปบ้านฉันเพิ่นนะเอ้ามีรุ่นต่อพี่น้องมีรุ่นต่อ เขาสิพาไปบ้านเขาเอาแสดงว่าบ่แน่เด้เขาอาจสิมีบ้านหลังใหญ่รุ่นต่อพุ่นเด้ บ้านนี้เพิ่นก็ว่านี่บ้านพ่อบ้านแม่ฉันเดี๋ยวฉันสิพาไปบ้านฉันเพิ่นนะ เอาก็รุ่นต่อ บ้านนี้ก็เลยไป อ้าวพอแต่อิ่มแล้วก็ออกจากบ้านย่าเนาะออกจากบ้านย่าไปบ้านสามีนั่นล่ะ ไปบ้านสามี พอแต่ไปเห็น บ้านสามี โอ้ยก็คือเก่า น้ำตาตกเลยพอตาเขาฮอดบ้านเขาพอตาเขาฮอดบ้านเขาเขาบอกว่านี่ล่ะบ้านฉันพุ่นนะขนาดในความมืดเด้ในความมืดเลยเด้พี่น้องในความมืดที่ว่าเฮาเห็นแต่หิมะด้านข้าง เฮาก็บ่เห็นอีหยังเนาะเห็นแต่หิมะนะ แต่เฮาเห็นบ้านเฮาก็ฮู้ว่ามันอยู่บ้านนอกเนาะอยู่กลางป่าอยู่ชนบทกลางป่ากลางบ้านนอกจังซี่นะ เฮาก็เลย ตกใจนะว่าอุ๊ย มันฮ้ายกว่าบ้านฉันที่อยู่เมืองไทยอีกเพราะว่าเฮาอยู่ชนบทบ้านนอกมันก็ยังมีบ้านคนแม่นบ่แต่ว่าชนบทบ้านเขามันบ่มีบ้านคนเลยมันบ้านไผบ้านมันจังซี่นะไกลกันมากๆเลยจังซี่นะ บ้านนี้พี่ก็ร้องไห้เลยคืนนั้นบ่อาบฮอดน้ำ บ่อาบฮอดน้ำเลยแบบว่า เสียใจนะตกใจบ่อาบฮอดน้ำเลย บ้านที่นี่นอนเลยเทิงหนาวๆนั่นนอนเลย บัดนี้ สามีตื่นขึ้นยามมื้อเช้าสามีว่า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะเพิ่นก็เอาทองมาให้พี่เพิ่นเอาทองมาให้พี่เด้เพิ่นก็บอกว่าฉันให้ทองเธอ ก้อนหนึ่งมันสิเป็น15แกรมเนาะจ้ะประมาณ15แกรมอะ15แกรม ทอง15แกรมเป็นทองแท่งแหม เพิ่นก็เอามาเซอร์ไพรส์ว่าซั่นเถาะเอามาให้พี่ว่าขอบคุณที่มาอยู่นำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้เพิ่นก็ถามพี่ว่าเธอมักบ้านฉันบ่เธอมักฟาร์มบ่พะนะ พี่บอกแบบบ่คิดเลยแบบตอนนั้นความรู้สึกจั่งใดมันก็บอกจั่งซั้นเนาะบอกว่า พี่ก็บอกว่าบ่พี่ก็ว่าจั่งซี้เลยเนาะบ่พี่ก็ว่าจั่งซี้เลย ตอบว่าบ่ทันทีเขาก็แบบอุ๊ยเขาก็หน้าเสียเลยเขาก็ตกใจเนาะแบบว่าเอ้าฉันคิดว่าเธอมักเขาก็คิดจั่งซี้เนาะเขาก็ว่าฉันคิดว่าเธอมัก พี่บอกบ่ฉันบ่ได้มัก เพราะว่า มันอยู่บ้านนอกเนาะฉันก็คิดว่าอยู่ในเมืองอิหยังจั่งซี้นะเขาก็คิดว่าอยู่ในเมือง บัดทีนี้ เขาก็เสียใจนั่นล่ะ เฮาก็ฮู้ว่าเขาเสียใจอยู่ พี่ก็ต้องอยู่แบบปรับตัวน่ะ ปรับตัว อยู่เล่นกับหมากับแมวไป ปรับสภาพ ปรับตัวเจ้าของ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านจอบ ก็อยู่แบบในสภาพแบบนั้นล่ะค่ะ เล่นกับหมากับแมว เพราะว่าบ่มีเพื่อน บ่มีคนไทย บ่มีหมู่คนไทย มีพี่คนเดียว มันเป็นชนบท แบบชนบทห่างไกลคนมากเลย ก็มีเพื่อน มีหมาเป็น มีแมว มีหมาเป็นเพื่อนเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ถึงอยากบอกว่า อันที่เฮาคิดไว้มันอาจสิบ่แม่น อันที่เฮาคิดว่าชีวิตมาดามต้องเลิศหรู มันก็บ่แม่น เพราะว่าเฮาบ่ได้ศึกษา เฮาบ่ได้มาเห็นบ้านเขา เฮาก็เลยบ่รู้ว่าชีวิตเขาอยู่จั่งใดเนาะ ในกรณีของพี่นี่คือแบบอาจสิมาแปลกกว่าหมู่ เพราะว่าพี่มาเลย พี่บินมาเลย บ่ได้มาเห็นบ้านเขาก่อน แต่คนอื่นอาจสิได้มาเห็นก่อน ยังสิฮู้ว่า เออ บ้านสามีเป็นจั่งซั้น บ้านสามีเป็นจั่งซี้นะ แต่ในกรณีของพี่ พี่มาเลย บ่ได้มาเห็น บ่ได้มาเห็นก่อน ก็เลยอยากเอามาแชร์ เอามาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่สิมาเล่าให้ฟังใหม่อยู่ เรื่องยาว เรื่องพี่น่าสนใจ เรื่องพี่น่าสนใจถ้าเว้านะ เดี๋ยวถ้าไปฮังการี เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่า มันแม่นคือพี่เว้าบ่เนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าชีวิตมาดามหรือเป็นอันมาดามหรือหมาดำเนาะจ้ะ เป็นมาดามหรือเป็นหมาดำเนาะ ก็สิเป็นหมาดำตั๊ว จั่งได้มาเก็บเห็ดจั่งซี้เนาะ เบิ่งแหน่ <laughs> จั่งได้มาเก็บเห็ดแทนที่สิได้นั่งหรูๆ ติ สะพายกระเป๋าหรู พี่ก็ได้สะพายอยู่เด้ กุชชี่ กุชชี่สีแดงหาเห็ดเนาะ พี่สะพายกุชชี่สีแดงหาเห็ดนั่นเด้ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เดี๋ยวอันครั้งต่อไปเดี๋ยวพี่สิมาเล่าให้ฟังใหม่ดอก เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากฟังเนาะ คอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวพี่สิมาเล่าให้ฟัง อันนี้มาตัดขาเห็ดให้เบิ่ง ก็เลยเล่าเรื่องความเก่าความหลังให้ฟังซื่อๆ เนาะจ้ะ มันสิบ่ได้เซ็ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย